รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
สนับสนุนรายการโดย บริษัท เอ็ม เอส Switchboard จำกัด ผู้ผลิตจำหน่าย ตู้ เอ็ม ดี บี และขายปลีก อุปกรณ์แสงสว่าง
สนับสนุนรายการโดยชุดนักเรียนน้อมจิต แอร์คูลใส่สบายสบาย
วานิสามิเนอรัลวอเตอร์ น้ำแร่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมด้วยบริการจัดส่งถึงบ้านคุณ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
สนับสนุนรายการโดย เวอร์เด้ คาเฟ่ แอนด์ เรสเตอรอง
ค่ะท่านผู้ชมคะพบกับคุณพลอยร้อยเรื่องราววาไรตี้วันนี้คุณพลอยมีผู้ที่คุณพลอยก็รู้จักสนิทสนมกันบ้างเคยจอยงานด้วยกันอะไรด้วยกันมาแต่ตอนนี้มาเป็นเถ้าแก่ทำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งขึ้นมาวันนี้คุณพลอยก็แบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรานัดกันว่ามาเจอกันไหมมาจอยกันไหมว่าเรามีธุรกิจที่จะร่วมกันได้หรือเปล่าเพราะต่างคนก็ต่างรู้จักกันตอนนี้คุณหนึ่งก็นั่งอยู่กับคุณพลอยเป็นที่เรียบร้อยนะคะคุณหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พลอยครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงบ้างเป็นเถ้าแก
สบายดีครับคุณพี่
่ บอกชื่อท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่ง
ได้ครับอภิภูพีระภูรินทร์นะครับประธานกรรมการบริษัท พี บี จี จำกัดครับแล้วก็เราก็ทำงานการเมืองร่วมกันกับพี่พลอยด้วย
โอ้โห ก็นิดๆหน่อยๆเนาะพอพอเราก็จะมีธุรกิจของเราเริ่มขึ้นมาอีกนิดนึงใช่ไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคุณหนึ่ง
ครับครับ ใช่ ครับก็มุมนี้เป็นมุม
สบายๆชิลๆค่ะเออใช่
สบายๆแล้วก็เป็นเรื่องของการทำธุรกิจของผม คราวที่แล้วเราเราเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวสิทุกคนคราวที่แล้วยังไม่ได้ลงธุรกิจแต่คราวนี้มาเป็นเกี่ยวกับประธานบริษัท
ใช่ ใช่ครับใช่เรื่องของการทำมาหากินของผม
อ๋อ อ๋อเรื่องทำมาหากินค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ครับ
นางก็มีอาชีพนางเหมือนกันค่ะไม่ธรรมดาค่ะแต่ทีนี้ทั้งนั้นและทั้งนี้นะเที่ยวที่แล้วเราก็ไปคุยกันอยู่ว่าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เรื่องโกโก้ถูกใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับพี่ก็ตอนนี้เราประกาศรับซื้อเมล็ดโกโก้บีนทั่วประเทศอยู่นะพี่นะ
อุ้ยที่ที่รับซื้อนี่เป็นซื้อเป็นเมล็ดหรือว่าซื้อเป็นลูกที่มัน
ครับผม เป็นเม็ดที่หมักและตากแห้งแล้วนะครับ
ลูกใหญ่ๆ หมากและตากแห้งแล้ว
ใช่ครับเป็นเม็ดโกโก้บีนที่พร้อมที่จะแปรรูปในระบบอุตสาหกรรมครับผม
ก็เห็นว่ามีสวนโกโก้อยู่ที่ไหนบ้างนะที่ที่วันนั้นที่ว่าจะไปแต่ไม่ได้ไปแล้วนะแต่คุณหนึ่งไปจังหวัดน่านแล้วที่ไหนอีกคะ
ครับ ใช่ที่จังหวัดน่าน ใช่ ก็มีทั้งน่านทั้งเชียงรายแล้วก็เป็นลูกไร่ของเราลูกสวนของเราที่ปลูกกันอยู่นะครับทั้งชัยภูมิทั้งโคราชทั้งภาคเหนือและภาคอีสานหลายจังหวัดครับพี่
แต่เราก็รับซื้อกลับมาหมด
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ประกาศรับซื้อทั่วประเทศแล้วครับ
เราประกาศรับซื้อทั่วประเทศแต่ถ้าคนจะมาขายก็คือจะต้องไปส่งที่เราจะมีจุดไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเราจะมีจุดตอนนี้เราจะมีทีมที่เป็นทีม
จุดว่า
คิวซีเพื่อลงพื้นที่ดูเมล็ดนะครับคุณภาพของเมล็ดเพราะว่าเอ่อเรื่องของการทำคุณภาพเมล็ดโกโก้ให้ได้เกรดที่เราสามารถจำหน่ายและส่งออกได้เนี่ย
อ่าค่ะใช่ใช่
จำเป็นที่จะต้องมีทีม คิว ซี จากบริษัทลงไปนะครับ ซึ่งทีมคิว
โอ้โห
ซี ก็เดี๋ยวก็ขึ้นให้เพื่อใครท่านใดดูอยู่มีฝักสดโกโก้ต้องการที่จะขายไม่มีที่ขายอยู่ก็ติดต่อผ่านทีม
ขึ้นให้เนาะ
คิว ซี ของเราที่ด้านหน้า
ก็จะขึ้นให้เลยเนาะ
จอได้เลยใช่ครับ
ไอ้คิว ซี นี่เราเหมือนก็จะเคยรู้จักกันอยู่นะ
ใช่ครับ
คนโคราชนะนะ
ใช่ครับใช่ครับพี่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ก็ก็น่ารักเนาะเออนะก็โอเคก็อยู่ในในทีมเดียวกันซึ่ง
ครับ
คุณพลอยก็พอจะรู้จักใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับพี่
ก็ยังไม่เคยไปเลยนะเห็นส่งรูปมาให้ดูเหมือนกันต้นโกโก้โอ้โหลูกเบลเลอร์เลย
ฮะ ครับ
เนาะคุณหนึ่งว่าไหม
ครับ ครับ
เราก็เลยสงสัยว่าอ๋อกว่าจะมาเป็นเม็ดนี้ได้นี่มันใช้ เยอะไหม
ใช่ใช่ก็คือกว่าจะเป็นขนมที่เรากินเนี่ยซึ่งตอนนี้ผมกำลังพัฒนานะครับเป็นสินค้าเป็นขนมที่เตรียมเข้าห้างโมเดิร์นเทรดด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวน่าจะประมาณเดือน
เนาะ อืม
มิถุนาปลายมิถุนาเนี่ย
อืม
จะได้เห็นขนม ที่อยู่ในร้านโมเดิร์นเทรดที่ผลิตจาก โกโก้ในประเทศไทยโกโก้ที่ปลูกในประเทศไทยคือนั่นก็เป็นธุรกิจหนึ่งของผมเหมือนกันผมทำในเรื่องของการทำโกโก้ด้วยช็อกโกแลตด้วยไปส่งออกด้วยแล้วก็เตรียมตัวผลิตในประเทศด้วยแต่วันนี้เรามาในมุมของสินค้าตัวนี้นะครับเป็นอาหารเสริมนะครับสำหรับท่านชายอยู่ในรูปแบบของเม็ดอม
อืม
แบรนด์ STAR JAGUAR ครับผมจะให้พี่พลอยได้ดูนะครับ
ลอง ไหนลองดมกลิ่นดูดิ
เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอให้ท่านผู้ชมดูก่อนเนี่ยฮะ เม็ดอมเนี่ยจะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นเหมือน
อืม
ลูกอมนะครับ หอมครับพี่เป็นกาแฟครับ
เป็นกาแฟ
ทานง่ายเนี่ยครับพี่พลอยลองลองลองดูครับ ตัวนี้มันเป็นสมุนไพรนะครับมีทั้งถั่งเช่ามีทั้ง
อ๋อ ส่วนผสม
สูตรถูกต้องอยู่ในส่วนผสมแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วย
เออแล้วพวกนี้เขาจะวิธีทานนี่เขาจะทานกันยังไงหลังอาหารหรือว่าตอนเช้า
อืม ก็ สมมติว่าถ้าเป็นเป็นยาทั่วไปเขาก็จะทานพร้อมกับน้ำแต่
ค่ะ
STAR JAGUAR เนี่ยสามารถอมแล้วก็ขับรถทำกิจวัตรประจำวันได้เลยชิวๆใช่ครับคุณพี่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ชิวๆว่าเราจะไปตรงไหนแล้วก็เอาใส่ อมในปากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อ๋อเอ๊ะนึกยังไงไปซุ่มทำเนี่ยเที่ยวที่แล้วยังแค่บอกว่าทำแค่โกโก้อย่างเดียวแล้วอยู่ดีทำไมผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมา
ครับ จริงๆผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับวางแผน ตั้งแต่การ develop นะครับการขึ้นรูปการเข้าสูตรโดยผ่านแพทย์ผ่านนักวิจัย
กี่เดือนมาละ
เอ่อเกือบปีแล้วครับพี่
อ๋อไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นสินค้าที่ไอ้นี่มาใหม่แต่แค่ยังไม่ได้เปิดตัว
ไม่ใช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 ่ครับ ถูกต้องครับเพราะว่า
ก็เลยไม่ได้เล่าให้ฟังอืมเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้จนทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ได้อย.นะครับได้การรับรองจากอย.แล้วเรามีโรงงานที่มี
ค่ะ
จี เอ็ม พี ได้มาตรฐานการผลิต
ค่ะ อ๋อ
เรามีฮาลาล
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพี่น้องมุสลิมก็สามารถรับประทานได้ครับ
ทานได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ๊ะใครเป็นพรีเซนเตอร์นะ
อ่า วันนี้เราได้พระเอกรูปหล่อครับ
<laughs> ค่ะ
มาเพื่อเป็นผมเรียกว่า brand ambassador ของสตาร์จากัวเลยดีกว่า
ค่ะ
น้องแอมพีรวัตรครับผม
อืมค่ะ ค่ะน้องแอมพิรวัตรเอ้ยแล้วทีนี้อยากรู้จังเลยคุณหนึ่ง
ครับ
ตอนที่ที่วางตลาดนี่ตอนที่เรามาคุยกันเนี้ยณณวันนี้เรามีวางตลาดที่ตรงไหนบ้างคะ
ครับ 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 ตอนนี้นะครับ STAR JAGUAR เนี่ยเริ่มวางแล้วในร้านขายยา เริ่มวางในร้านขายยาตั้งแต่เดือนนี้เดือนนี้ครับผม
เริ่มวางในร้านขายยาแล้ว อืม
ร้านตำรับไทยในห้างสรรพสินในห้างสรรพสินค้านะครับ
ที่ขายยาสมุนไพรอะนะ
ใช่ครับ อันนี้เริ่มวางแล้ว แล้วก็ร้านขายยาทั่วประเทศกำลังทยอยวางอยู่ และ
อืม
นะครับเราทำรูปแบบการตลาด
เห็น เดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเห็นบอกว่ามีเห็นว่าคุณคุณเสียทศอะนะเห็นเมื่อกี้มาแวบๆมาเล่าบอกคุณพลอยอย่าลืมบอกนะแล้วก็ผู้พันอะไรอีกนะที่บอกว่าอย่าลืมบอกนะผมทำระบบแบบขายตรงได้
ครับ ครับครับ ผู้ ใช่
จริงเหรอ
ครับจริงครับจริงครับ
จดเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ บริษัท พี บี จี เรามี สัญญาเขาเรียกว่าอะไรใบอนุญาตจากสคบเรียบร้อยแล้วครับผม
ว่าคือต้องเป็นระบบขายตรงได้
ถูกต้องเราสามารถขายตรงได้แล้วก็โฆษณาออกสื่อออกอะไรได้ด้วยครับผม
เอาแล้วเกิดคนอยากจะขายตรงขึ้นมาเสร็จแล้วเขาบอกเอาละจะไปสมัครเป็นตัวแทนหรือเป็นอะไรยังไงที่ไหนคะ
ครับ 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 ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างเลย
อ๋อมีเบอร์ขึ้นให้หน้าจอค่ะท่านผู้ชมคุณหนึ่งคะมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะ
ใช่ ใช่ ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม STAR JAGUAR เราได้เริ่มทำการตลาดแล้วนะครับ เราขายอยู่ในร้านขายยา ในร้านตำรับไทยในห้างสรรพสินค้าเริ่มเข้าขายแล้ว แล้วก็ในร้านขายยาทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มวาง และที่กำลังบุกหนักกันอยู่ในตอนนี้ก็คืออยู่ในรูปแบบของระบบขายตรงนะครับ
ค่ะ
เราเริ่มวางทีมแล้วก็ เซตทีมกันเสร็จเรียบร้อยทั้งในภาคเหนือภาคอีสานกำลังลงเข้าสู่ภาคกลางและภาคใต้ เราคาดการณ์ว่าในระบบขายตรงเนี่ยภายในสองเดือนนี้เราน่าจะได้เซตทีมกันเสร็จทั้งประเทศครับพี่ครับ
โอ้โห ยินดีด้วยจริงๆเลยค่ะคุณหนึ่งก็คุณหนึ่งก็โอ้โหเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงคนหนึ่งวันนี้คุณพลอยก็เวลาหมดอะ
ครับพี่
เราก็ต้องแยกย้ายกันอีกแล้วก็บอกท่านผู้ชมทางบ้านทุกสิ่งทุกอย่างมันจะขึ้นที่หน้าจอเนาะแล้วสวัสดีพร้อมกันเลยดีไหม
ครับ ครับผมครับ ได้ครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยบริษัท เอ็ม เอส Switchboard จำกัด ผู้ผลิตจำหน่าย ตู้ เอ็ม ดี บี และขายปลีก อุปกรณ์แสงสว่าง
สนับสนุนรายการโดยชุดนักเรียนน้อมจิตแอร์คูลใส่สบายสบาย
วานิสามิเนอรัลวอเตอร์น้ำแร่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมด้วยบริการจัดส่งถึงบ้านคุณ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
สนับสนุนรายการโดย เวอร์เด้ คาเฟ่ แอนด์ รีสอร์ท